ตอนเด็กผมอยากเป็นหมอแต่ตังไม่พอเลยเป็นหมอลำซิ่งมือนี่มือสามดีได้แดนซ์กับพี่ยินดีอย่างยิ่งน้องใหม่เพิ่งเข้าวงการอยากเจอตำนานและที่เป็นของจริงผมจึงได้ต้นมาหาขอฝึกวิชาและด็อกเตอร์แดนซิ่งหัวตึงประจำร้อยเอ็ดบอกเลยผมเด็ดและที่ตรง feeling ลื่นไหลไม่มีกระตุกเหมือนแทงสนุกและไม่เคยติดชิ่งคึกคักยิ่งกว่าโมมาไม่เคยติดยาแต่เคยติดหญิงถ้าไม่โดนคุมกำเนิดจะเป็นสิ่งที่เบิร์ดและด็อกเตอร์แดนซิ่ง ผมก็ติดตามพี่มานานหลายปีอยากจะแดนกับพี่สีได้บอสีได้บอ
โอ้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 ละเนาะว่ามาลอดว่ามาลอ
ที่นี้บอย
ดานานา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 ดานา
ผู้สาวนะฮะหน้าตาดีส่งเสียงแน่เลย
นักเดินไปมาหมอน้องเดินไปมาหมอจะเป็นที่เท้าน้ำไปมาลำพระสอนเป็นคำไปลงจะจับหมอลำไทยแลนด์ที่มาวันนี้มารับน้ำใจแฟนแฟนจะขอตอบแทนบอกมานั้นสิ่งกันทั้งคืนบอกมานั้นสิ่งกันทั้งคืน
น้องเธอนั้นไปว่าหมอน้องแกนั้นไปว่าหมอสนใจที่มา
ไปมาลำ
พระสอนเป็นคำไปลงจะจับหมอลำไทยแลนด์ที่มาวันนี้มารับน้ำใจแฟนแฟนจะขอตอบแทนบอกมานั้นสิ่งกันทั้งคืนบอกมานั้นสิ่งกันทั้งคืน ต้องต้องเธอแดนเซ่ ขอเสียงคนมากวนหน่อยเด้อ ติดตามพี่มานานหลายปีอยากแสดงกับพี่สิได้บ่สิได้บ่
โอ้โอ้โอ้ละน้องป้ามาลอดป้ามาลอด
บ่ยัง
เดินนาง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 เดิน
เอาสอยแน่สอยแน่
ใส่ใส่พี่น้องฟังสอย
ฟังสอย
พันมานกแต่แต่ เป็นขว เป็นความ เป็นความ เป็นความยังบ่บินไปเราพุ่นอ่ะ
โอ้ย
บ่ได้ซอยเอ้า
เสียงตบมือสดๆกับพี่น้องให้กับหัวหน้าผู้นำทีม
ขอบคุณครับ
สาวหน่อยลำเพลินโชว์
เป็นจังไดแน่เนาะพี่น้องม่วนบ่ครับ เป็นตาจ้างบ่ โอ้ยก่อนอื่นขออนุญาตรายงานโตจากน้อยกันแล้วกันครับสวัสดีครับผมวัฒน์ศิวดลสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์ครับ ปีนี้มาสังกัดสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์เป็นฤดูกาลแรกเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้น้ำพ่อแม่พี่น้องน้ำแน่นะครับหมอลำน้องใหม่ถือว่าเป็นน้องใหม่กันแล้วกันครับเพิ่งตั้งได้สองปีเนาะพี่น้องเนาะปีนี้ก็มาหลายผู้หลายคนว่าสิเป็นพระเอกณัฐสุรศักดิ์นะครับลูกไส้มานะบนิพากันมามาสั่งความมวลความสื่นแต่จะได้กระดีเอของสาวหน่อยเพชรบันแพงคือเก่าพี่น้อง ราคาจ้างเริ่มต้นที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับบริต้องขอบคุณอีพออีแม่เอ่ยอายสุขุสุคนนำที่ใหม่แรงเชียร์แรงใจในมันนี้เต็มสนามอายะ วินี้นะครับต้องขอบคุณหลายๆนะครับขออนุญาตบอกจักหน่อยในเด้อนะครับขอบคุณโอกาสจากบอสโจ จากเฮียหน่อยจากสอนดด้วยนะครับที่ให้บักลาวัดนี้ได้มีโอกาส รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์ปีนี้เฮ็ดหลายอย่างพี่น้องบ่มีแทบบ่มีเวลาได้พักแต่ว่ากระสูเต็มที่เอาศักยภาพของเจ้าของออกมาใส่นะครับบ่ว่าสิเป็น สคริปต์เพลงแน่บ่ดีก็อย่าเฝ้าตีลาเด้อนะครับ <laughs> บ่ว่าสิเป็นชุดแน่นะครับบ่ว่าสิเป็นโชว์แน่สอนติดเองพร้อมเอาเอามันสุอันผลละเนาะพี่น้องเนาะ ดีบ่ดีก็อย่าเฝ้าตีเด้อตีได้อยู่แต่ว่าอย่าตีหลายหลายนะครับปีนี้น้องๆแดนเซอร์เรา มีจำกัดอีหลีนะครับหมอลำหลายวงเปิดเปิดเอ่อเขาเอิ้นยังก่อน
เปิดพร้อมกันนะครับผม
เปิดวงกัน กันหลายๆคณะนะครับแดนเซอร์เฮาเลยหาหลายหายากจักหน่อยจังได้กับฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้น้ำออมจิตออมใจน้ำแน่กันแล้วกันครับสองแสนกับหมื่นบาท
แม่นครับผม
พี่เอกนัท เป็นจังได้น้องมาอยู่น้ำกันปีนี้เฮา
เป็นจังเหงือ <laughs> ต้องบอกว่าปีนี้คือส่วนตัวผมนะครับผมณัฐสุรศักดิ์เต็มที่มากๆกับองค์กรกับสาวน้อยลำเพลินโชว์จากบ่เคยเต้นนะครับผมบ่เคยไม่เคยเต้นมาก่อนนะครับผมจนได้มาเต้นไหนเพราะว่าอย่างที่พี่วัดบอกคือแดนเซอร์มันมันบ่พอเนาะไอเนาะ
แมนครับ
อืม
อัน หลายๆคนเห็นในโซเชียลว่าศิวดล มีน้ำตาหลายๆเทื่อนั่นคือ มันสู้มาจากแบบ ให้เบาซะเนาะพี่น้องเนาะแดนเซอร์สามคน อีหลีพี่น้องตอนนี้เขาเนาะเต็มที่กับมันอีหลีครับอยากให้ผลงานออกมาหลายๆดีๆกันแล้วกันครับต้องขอบคุณแม่ๆน้ำเด้อขอบคุณพี่ๆนะครับสุขุสุคนน้ำที่ซอยพักดันสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์ในปีนี้กันแล้วกันครับเอาไม่อยากเบาหลายใหญ่ห้างอยากมอบความสุขให้พี่น้องอีกจักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันครับขอบคุณน้องไส้น้ำแนกันแล้วกันครับขอบคุณผลงานอสอน
ขอสุข ขอสมบัติความสุขต่อที่หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานบอกผลงานเพลงสาสาลงเต้นใจให้พี่น้องนะครับผม
ครับ ขอบคุณน้ำอีกกันแล้วกันครับขอบคุณทีมงานอสอนอีสานน้ำเด้อขอบคุณพี่เปิ่มน้ำ เอาเพลงนี้มอบผู้บ่าวผู้สาวบ้านเฮา ขอเสียงคนอกหักแน่ สองคนหนึ่งยา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยา เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ในความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้โยบน ดิน น้ำตากะล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเอา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึน เมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงว่าบ่ โซ แยกระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้า เพิ่นเป็นคนควร ไปโลดเดลาบ่ต้องห่วงห่วงกับคนที่เชียงข้างขอบคุณครับ มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ลายฟ้าให้เขาพายา บ่เครียดบ่คมมาจอมอีหยัง ระหว่างทางอายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น คน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา น้องยา มาเขาเขาบ่หัก ขอเสียงดังๆระบาดเนี่ย เนี่ยเนี่ยเราแจกน้ำกันเด้อ ทางนี้เป็นไทยเนี่ย พร้อมกันครับมา มาส่งเจ้าไว้สักนี้ลา ลายฟ้า ให้เขาพา ยา บ่เครียดบ่คมบ่จอมอีหยัง ระหว่างทางอายมีความสุขหลายๆล้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ลายมาที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพาน้อง มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนางสมหวังที่ปลาย ฟ้า ขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือรางวัลนำใจที่มอบให้นำกันแล้วกันครับเอาเดี๋ยวพอกันใหม่กับบักหลานในช่วงเล่าไปเรื่องกันแล้วกันครับขอบคุณครับ